ตำนานกล่าวว่าแคว้นทวารวดีเลี้ยงแรดง่าย ครั้งหนึ่งกษัตริย์เสด็จไปล่าสัตว์และยิงถูกแรดตัวเมียซึ่งกำลังตั้งท้อง ก่อนที่แรดตัวเมียจะตายนั้นได้ให้กำเนิดลูกออกมาตัวหนึ่ง กษัตริย์รู้สึกสนพระทัยยิ่งนัก จึงเลี้ยงมันไว้ในอุทยานเหนือพนา ลูกแรดจำความแค้นที่ฆ่าแม่ได้อย่างฝังใจ จึงหวาดกลัวคนที่มาจากในวังเป็นอย่างมาก เมื่อแลเห็นพวกเขา ลูกแรดก็ตกใจวิ่งพล่าน ผู้คนในวังจึงจงใจไล่ตามมันพร้อมแส้ในมือ ไล่กวดจนมันวิ่งหนีไปทั่ว กระทั่งนอของลูกแรดที่ทั้งแหลมทั้งคมเริ่มใหญ่โตขึ้น มันจึงถือโอกาสใช้นอขวิดทะลุหน้าอกตอนคนในวังมาไล่กวดมัน เพื่อชำระแค้นให้แม่ เมื่อกษัตริย์ทรงทราบเรื่องนี้ก็ทรงเรียกคนฆ่าสัตว์มาฆ่าแรดตัวนั้นเสีย คนฆ่าสัตว์สงสารมันเป็นอย่างมาก จึงนำเลือดสุนัขมาราดบนตัวแรด แสร้งทำเป็นฆ่าแล้วพามันไปจากพระราชวัง คนฆ่าสัตว์ซ่อนลูกแรดไว้ท่ามกลางฝูงแรดของบ้านตนเอง เลี้ยงดูมันด้วยข้าวสาลีล้ำค่า พวกเขาอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นเวลานาน คืนหนึ่ง คนฆ่าสัตว์ฝันเห็นแรดตัวนั้นกล่าวว่า เดิมชาตินี้ข้ามีวาสนาหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด สามารถเป็นปีศาจได้ แต่เจ้ามีพระคุณกับข้า ข้าไม่ตอบแทนไม่ได้ พรุ่งนี้ชะตาของเจ้ากำลังจะถึงฆาต ข้าจะส่งผ่านอายุขัยของข้าให้กับเจ้า ข้าจะทิ้งนอแรดไว้บนโต๊ะเจ้า หลังจากเจ้าหมดลมหายใจแล้ว ให้ภรรยาของเจ้านำนอแรดไปจุดไฟเผา หากมันสามารถมอดไหม้จนหมดสิ้น เจ้าก็จะกลับมามีชีวิตได้ วันรุ่งขึ้นคนฆ่าสัตว์ลุกขึ้นจากเตียง ก็แลเห็นนอแรดวางอยู่บนโต๊ะจริง ส่วนแรดตัวนั้นได้หายไปเสียแล้ว เขาจึงเรียกภรรยามา หลังจากฝากฝังเรื่องงานศพเรียบร้อยก็สิ้นลม ภรรยาของคนฆ่าสัตว์จึงจุดไฟเผานอแรด โดยเผาเป็นเวลา 49 วันเต็มถึงจะมอดไหม้จนหมดสิ้น คนฆ่าสัตว์หวนคืนสู่โลกมนุษย์จริงตามที่คาดไว้ ทว่านับแต่นั้นมาเขาก็มีนอแรดยาวงอกออกมา ผิวหนังก็แปลเปลี่ยนเป็นสีคราม เมื่อภรรยาของเขาสิ้นชีวิต เขายังคงหนุ่มแน่นและทรงพลัง ต่อมาเขาคำนับองค์หญิงแห่งแคว้นรากสดเป็นอาจารย์ ทุกคนต่างเรียกขานเขาว่าผู้เฒ่าอัคนี นอเดียวดุจมงกุฎสูงยาว ชุดครามดูขาวเรียบผ่องใส แรดปัญญาแทนคุณน้ำใจ ขอให้ชีพท่านสุขยืนยาว ผู้เฒ่าอัคนี